สวัสดีครับแฟนแฟน YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ สำหรับเทปนี้เราจะพาไปชมผลงานของคิวเลอร์คิดสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง กับไฟล้างแค้นให้กับศิษย์พี่ร่วมสำนักอย่างเข้มศิษย์สองพี่น้อง ซึ่งพ่ายแพ้ให้กับดาวิดคีเลียแบบมีนับ มาติดตามรับชมกันครับ ขนาดยอดมวยอย่างเข้มยังเสร็จ แล้วสิทธิชัยจะสามารถล้างแค้นคืนให้กับรุ่นพี่ได้หรือไม่ ก่อนรับชมมวยคู่นี้ครับ ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ ในช่องก็ยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึก Glory World Series นะครับ จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมปี สองพันสิบสอง นะครับ ตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ที่สตอกโฮล์มประเทศสวีเดน นักชกไทยของเรานะครับ เข้มศิษย์สองพี่น้องครับ หรือเข้มสอเพลินจิตครับ เจอกับทางด้านของดาวิดคีเลีย นักชกชาวจอร์เจีย กติกาคิกบ็อกซิ่งพิกัด เจ็ดสิบ กิโลกรัมกำหนด สาม ยกครับ แจ้งไว้ก่อนครับ เทปนี้เป็นไฮไลท์นะครับ เป็นไฮไลท์ เห็นด้านหลังนะครับ กางเกงขาวดำนะครับ นั่นคือเข้มศิษย์สองพี่น้องครับ อายุ ยี่สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรครับ ในขณะที่คีเลียครับ กางเกงดำเหมือนกัน คาดแดงเหลืองนะครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ ด้านของคีเลียนี่เป็นมีพื้นฐานมี base มาจากคาราเต้นะครับ สำนักอาชิฮาร่านะครับ เดินลุกไล่ทางด้านเข้มนะครับ ตอนนี้เข้ม สวนคืนด้วยเอ้ยจังหวะนี้ครับ โอ้โดนแข้งซ้ายครับ โดนแข้งซ้ายของคีเลียครับ นับแปดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เข้ม เป็นจังหวะที่เข้มพยายามจะสปริงตัวถอยออกมาครับแม่หนีไม่พ้นรัศมีแข้งครับโดนถีบหน้าครับ ตบพุกขวาโอ้ตบเป็นชุดเลยครับสาวเป็นชุดเลยครับ ตอนนี้ โอ้ใส่เป็นชุดครับโอ้หัวซ้ายอีกทีครับนี่ครับ short kick ไปอีกทีครับ โอ้ตอกส้นใส่ทางด้านเข้มอีกทีครับ อ่าเข้มนี่เริ่มเริ่มฟื้นแล้วครับ ตอนนี้ เป็นฝ่ายแม่ต้องเอาคะแนนคืนครับต้อง ต้องเบียดคืนแล้วครับ ตอนนี้จับในแม่ตีที่ทีเดียวครับคีเลียแกผลักออกไปเลยครับ งัดอัปเปอร์คัตครับ โอ้โดนนับแปดแล้วครับเข้มนี่ต้องเร่งเลยครับอุ้ยจังหวะนี้ครับแม่ฟาดด้วย Rolling Thunder Kick ครับหรือโดมาวาชิครับ โอ้ พยายามโชว์เลยครับ เมื่อสักครู่เป็นจังหวะที่โดนแข้งซ้ายครับนับแปดครับแล้วนี่ก็โดนทางด้านของดาวิดคีเลียนี่ตอกส้นใส่อีกทีครับ นี่ครับ ดาวิดคีเลียครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเข้มศิษย์สองพี่น้องครับแหมเรียกว่าทางศิษย์สองพี่น้องนี่แขนฝังแน่นเลยนะครับ ก็ไฟนี้นี่โดนนับแปดแล้วก็แพ้ไปแบบขาดลอยครับ จากไฟนั้นครับจนถึงไฟนี้ครับทางแคมป์ศิษย์สองพี่น้องครับรอคอยเวลาล้างแค้นครับนานเต็มๆถึงสามปีเลยทีเดียว มากันที่รายการนี้ครับศึกกอรี่ครั้งที่ยี่สิบสองครับจัดขึ้นวันที่ห้ามิถุนายนปี สองพันสิบห้า นะครับตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับที่ฝรั่งเศสครับ นักชกที่จะมาล้างแค้นแทนเข้มศิษย์สองพี่น้องครับนั่นก็คือสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องครับเจ้าเกียรติล้างโลกครับเจอกับดาวิดคีเรียนักชกชาวจอร์เจียกติกาคิกบ็อกซิ่งพิกัดเจ็ดสิบกิโลกรัมกำหนดสามยกนะครับ กางเกงดำทั้งคู่นะครับแต่ทางด้านสิทธิชัยนี่กางเกงจะ คาดสีแสดหน่อยนะครับอายุยี่สิบสี่ปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรครับในขณะที่ดาวิดคีเรียยี่สิบเจ็ดปี สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับกางเกงดำล้วนนะครับ คีเรียนี่เดินเข้าหาเลยฮะ สิทธิชัยต้องบอกว่าในช่วงเวลานั้นนี่ถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงครับ ใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีครับในการที่จะไต่ขึ้นมาชกในรายการใหญ่อย่างกอรี่ครับ แข้งซ้ายเป็นหนึ่งทีครับ <coughs> พยายามจะไล่ต้อนให้ติดเชือกครับ แล้วรัวหมัดครับ อย่างที่แจ้งกันไปแล้วนะครับในไฟที่แล้วนี่ ดาวิดคีเรียครับมีเบสหรือมีพื้นฐานมาจากคาราเต้นะครับสายหรือว่าสำนักอาชิฮาร่านะครับ ขวาไปหนึ่งทีครับ สิทธิชัยคืนซ้ายครับ เตะขาครับก็เป็นการวัดคุณภาพช่วงล่างของทั้งคู่ครับว่าใครจะดีกว่าครับ นี่ครับโยนเข่าโอ้โหสวนเต็มๆเลยครับคีเรียจะต่อยนี่สิทธิชัยได้จังหวะนี้ โยนเข่าสวนเลยครับ ไปแล้วครับแข้งซ้าย เตะบริเวณท่อนแขนนะครับ ตามสูตรเลยครับว่าถ้าเจอมวยหมัดหนักนี่ให้เตะบริเวณท่อนแขนนะครับ เพราะถ้าข้างไหนหนักก็เตะข้างนั้นแหละครับ ยกหนึ่งสักห้าทีสิบทีนี่จาก มวยหมัดหนักนี่กลายเป็นหนักหมัดเลย เดินเข้าหาครับคีเรียพยายามจะเน้นเน้นหมัดเนี่ยนะครับโดนซ้ายบีแล้วครับ ซ้ายนี่เลือกเป้าเลยครับ ทั้งต้นขาทั้งต้นแขนนะครับ เสียบเข่าอีกหนึ่งที จับในครับ กรรมการเตือนซะก่อนครับว่า โอ้เตือนให้ทางคีเรียนี่ออกอาวุธสูงหน่อยครับระวังระวังกระจับระวังเป้าด้วย คืนด้วยซ้ายครับหมัดซ้ายแล้วครับ ถ้าชิงจังหวะออกได้ก่อนแทบจะ ทุกไม้เลยนะครับสำหรับ สำหรับสิทธิชัยอู้จังหวะนี้ครับแม่ฟาดด้วยโดมาวาชิครับหรือ Rolling Thunder Kick ครับซึ่งเราบอกว่าท่านี้ครับเป็นท่าของคาราเต้เลยนะฮะ โอ้ ซ้ายแล้วครับ ซ้ายเบิ้ลไปสองทีครับบริเวณต้นแขน กระแทกแย็บขวาครับ พยายามที่จะเน้นหมัดนะครับทางคีเรียครับ พยายามจะต่อยครับ โดนเข่าอีกแล้วครับ ถ้าเป็นกติกามวยไทยแบบเต็มรูปแบบนี้คีเรียน่าจะ โดนไปหลายเข่าแล้วครับ อาจจะ ฟ้องกรรมการว่าเตะต่ำหรือเปล่าครับ ยกกันใหม่ครับกรรมการ ยังอยู่ในช่วงเวลายกแรกนะครับ นี่ครับโดนซ้าย ขยับคืนขวาครับอ่ะโดนหมัดซ้ายแล้วครับนี่ครับโดนซ้ายอีกแล้ว ซ้ายนี่ยังไว้ใจได้ครับและขวานี่แกกระแทกทำลายจังหวะ กระแทกวัดระยะตลอดเลยนะครับ ยกที่สองครับ โอ้ทักทายด้วยซ้ายก่อนเลยครับศรีชัย แล้วเลือกเป้านะครับ ซ้ายลำตัวซ้ายเตะขานะครับ เกี่ยวมาครับแม่เกี่ยวจะล่างมาตีนี่กรรมการห้ามซะก่อนครับแยกซะก่อน กระโดดกระต่อยแบบพุ่งเข้าหาครับสำหรับดาวิดคีเรีย เบ็ดปิงทีครับ
Told me he was gonna try to keep it fast-paced,
แยกครับ
the kicks, and do his work inside.
ก็ทางกติกาของกอรี่ครับก็จะให้แทงได้ทีเดียวครับโดนแข้งซ้ายไปแล้วครับ โดนเข่าโดนหมัดแม่ทางซ้ายอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ โอ้ยซ้ายอีกทีครับ แม่พอได้ระยะได้จังหวะนี่เจ้าเมนี่โยนเข่าสาดแข้งเลยครับ เหน็บสองทีซ้อนแล้วครับเข่า กรรมการต้องรีบแยกครับ นี่ครับซ้ายนี่ครับโดนเข่า เหน็บไปอีกหนึ่งที โอ้รับเยอะเหมือนกันครับทางด้านของคีเรียครับ ทางซ้ายล้วนๆเลยนะครับ ซ้ายอีกทีครับแข้งซ้าย นี่ครับโดนหมัดซ้ายครับ โอ้โหขวาก็มีครับขวาหน้าก็เตะเป็นนะครับเดี๋ยวจะหาว่ามีแต่ซ้ายเกี่ยวในจับในของตีตีไหมไม่ไม่ทันได้ตีครับกรรมการแยกซะก่อน ก็โดนเข่าไปแล้วครับ ไม่จะเข้ามาทำนี่แกโดน โดนเข่าโดนแข้งของสิทธิชัยตลอดเลยครับนี่ครับโอ้จังหวะดีกว่าเยอะครับสิทธิชัย เอาอีกแล้ว ทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งหมัดนี่แกแจกครบจริงๆครับ ถ้าเป็นมวยไทยน่าจะมีศอกด้วยนะครับ อย่างเดิมเหมือนเดิมครับทางด้านคีเรียครับเอาเตะสูงมั่งติดการ์ดครับแม่สลับแข้งเตะเลยครับแม่เสียงฮือฮาจากผู้ชมครับทีบ จ้วงลำตัวเสียบเข่าไปครับเอาเรียบร้อยครับ คาราวะฮ่องเต้ไปแล้วครับดาวิดคีเรียแม่แล้วสิทธิชัยเนี่ยมายืนมุมกลางมุมที่ใกล้กับจุดเกิดเหตุด้วยครับแม่รอซ้ำครับรอซ้ำเลยครับ แม่กรรมการนับครับเรียบร้อยครับน็อกเอาท์ครับโอ้คาราวะฮ่องเต้ครับ สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องครับแม่สามารถเอาชนะน็อกทางด้านของดาวิดคีเรียไปในยกที่สองครับแม่ความแค้นที่ทางศิษย์สองพี่น้องเก็บเอาไว้สามปีครับสามปีเต็มๆครับถูกชำระแล้วครับจ้วงลำตัวครับนึงครับ โอ้คอมโบชุดนี้ครับ ต่อยซ้ายลำตัวครับแล้วเสียบเข่าตามครับ โอ้เรียบร้อยคีเรียนี่คาราวะฮ่องเต้เลยครับ ฉลองชัยชนะด้วยการตีลังกาครับตามสไตล์ของเจ้าเมสิทธิชัยครับ เป็นช่วงที่เจ้าเมนีในไฟนั้นครับยังไม่ได้เป็นแชมป์กอรี่ครับยังเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับ สิทธิชัยครับล้างแค้นให้ทางแคมป์ศิษย์สองพี่น้องได้สำเร็จครับล้างแค้นให้พี่แคมได้สำเร็จนะครับด้วยการชนะน็อกดาวิดคีเรียครับแบบน็อกเอาท์ในยกที่สองนะครับ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามครับเป็นการแจ้งเตือนครับเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามา อย่าลืมนะครับแชร์ให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยทางช่องของเราครับยังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ